ก็ขอสำหรับคลิปสุดท้าย ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ แบตอีกเครื่องก็จะหมด จะให้ ชมความสวยงามของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ว่าเป็นยังไง นะครับ ก็ยามค่ำก็จะเป็นประมาณนี้ จริงๆแล้วเขาปิด6 โมงครับแต่วันนี้ น่าจะมีพิเศษที่ พระสงฆ์จาก ต่างที่ เข้ามาทำวัด ก็เลยปิดช้าเดี๋ยวผมจะถามเจ้าหน้าที่ครับพี่ครับ พี่สวัสดี ผมอ่านใน Google เหมือนปิด6 โมงอันนี้เลย6 โมงคือ
อ๋ออันนี้ไม่เป็นไรครับพี่วันนี้มีพระมาทำอะไรพิธีอะไร
อ๋อเหรอครับแต่ถ้าไม่มีนี่ก็คือปิด6 โมงอยู่ใช่ไหมฮะโอ้ ผมโชคดีมาก ผมก็อ่านใน Google มาประมาณนั้นครับปิด6 โมง มีพระสงฆ์มาทำพิธีจากต่างถิ่น ผมก็โชคดีเหมือนกันครับ อันนี้ก็คือวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ความสวยงาม สวยงามมากครับ ยามเย็น ดูครับดูไปเรื่อยๆจนแบตจะหมดนะครับพี่น้อง เพราะแบตหมดทั้งสองเครื่อง โอ้โหสุดยอดนะ สุดยอดความสวยงาม ก็โชคดีมากครับ ผมมาในวันที่ มีพระสงฆ์ ท่านมาทำพิธีอะไรก็ไม่รู้ก็เลยปิด เลย6 โมงครับวันนี้ นี่ก็เป็นเวลา จะทุ่มแล้วด้วยมั้งครับ แบต เครื่องนี้ก็จะหมดเหมือนกัน ผมก็คงจะใส่แค่แบตเตอรี่หมดนะครับพี่น้อง เพราะว่าคงไม่ได้ดึกไปกว่านี้ให้ดู สภาพยามเย็นที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วยามเย็นครับพี่น้อง ปกติทางวัดจะปิดแล้วแต่วันนี้มีการทำพิธีจากพระสงฆ์จากต่างถิ่นครับ ท่านมาทำพิธี ก็เลยปิด นักท่องเที่ยวก็ยังคงเข้า ปกติจะปิดแล้วนะครับจะไม่ได้เปิดขนาดนี้ ดูสายหมอกที่อยู่ทางหลังองค์พระ สวยงามมาก แบตก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับผมก็คงจะขอควบไปแค่แบตหมด แบตหมดตรงไหนก็คือจบตรงนั้นนะ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ครับ ทางโน้นก็กำลังจะติดไฟแล้วนะครับ อีกด้านหนึ่ง เป็นเจดีย์สวยงามมากครับ ให้ได้เห็นยามเย็นยามค่ำคืนของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว กำลังใส่ไฟสวยงามมาก ชั้นบนมีนักท่องเที่ยวอยู่จริงด้วยมีทางขึ้นไปเราก็ไม่รู้ ก็คงจะไม่กลับขึ้นไปอีกครับ เพราะว่า แบตเตอรี่ก็จะหมดแล้ว
ဟေတုယကိဉ္စအာရမဏိနဝအဝိကတကိဉ္စနာဟေတုနာသာဟေတုကံဓမ္မပဋိစ္စနာဟေတုနာသာဟေတုကောဓမ္မောဥပ္ပဇ္ဇတိဟေတုပစ္စယဟေတုယတိနိအာရမဏိဧကအဝိကတိတိနိနာဟေတုနာသာဟေတုကံဓမ္မပဋိစ္စနာဟေတုနာသာဟေတုကောဓမ္မောဥပ္ပဇ္ဇတိနာဟေတုပစ္စယနာဟေတုနာသာဟေတုကံဓမ္မပဋိစ္စနာဟေ တု နာသာဟေတု ကော ဓမ္မော ဥပ္ပ ဇ္ဇတိနာ အာရ မဏ ပစ္စ ယ
เดี๋ยวจะได้รู้ว่าเวลาแบตใกล้จะหมดกล้องจะชัดมากแค่ไหนครับ ก็จะไป
ဟေတု ယာတိကနာအာ ရ မဏိ တိနိနာအဓိပတိယတိနိနာနာဟေတုနာသဟေတုဘောဓမောနာဝေတုသနာ အဟေတု ကိစ္စ ဓမ္မေ ဟေတု ပစ္စယေနပစ္စ ယော
ให้แบตหมดเลย สำหรับวิวข้างๆวัดก็สวยงามครับ สวยงามครับยามค่ำ
နာ ဟေတု နာသ ဟေတု ဘော ဓမော နာဟေ တုသနာသဟေတု ကသ
ไม่ได้มีโอกาสมาเห็นยามค่ำแบบนี้อีกแล้วครับ สำหรับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วผมก็มาครั้งนี้น่าจะเป็นรอบที่4แล้ว
နာဟေတုနာသဟေတုဘောဓမောနာနာဟေတုသနာသဟေတုကသဓမ္မနာအာရမဏပစ္စယေနပစ္စယော
สวยงามมาก
ဟေ တုယဧကအာရမဏိစတရိအဝိကတိစတရိ
ก็เสียดายอยู่ครับแบตเตอรี่มีน้อย
နာဟေ တုနာ အာဟေ တုကံ ဓမ္မပရိစ္နာဟေတု နာအာဟေတုကော ဓမ္မော ဥပ္ပ ဇ္ဇတိဟေတုပစ္စယ
ไม่งั้นจะเก็บภาพไว้เยอะๆโอกาสหายากมากครับ อีกเครื่องหนึ่งหมดเรียบร้อยครับ
နာဟေတုနာအာဟေတုကံ။